วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะฮะมารู้จักกับตั๋วเครื่องบินราชการครับ ที่จะเปลี่ยนประสบการณ์ของการเดินทางของทุกท่านนะฮะให้พิเศษยิ่งกว่าเดิมอีกครับ มาดูกันเลยนะครับว่า ทำไมตั๋วราชการเนี่ยถึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับสำหรับการเดินทางของข้าราชการนะครับและพนักงานรัฐวิสาหกิจทุกท่านนะครับ ท่านจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างนะฮะ จากการใช้ตั๋วราชการชนิดนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ
นะครับ ผมต้องขออนุญาตมา อธิบายในหน้าจอคอมนะครับเพราะว่า จะได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สายการบินแอร์เอเชียเขาไม่ได้บังคับนะครับว่า ท่านที่เป็นราชการจะต้องซื้อตั๋วราชการเท่านั้น ในการเดินทางนะครับขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของ ท่านเองเลยนะครับว่า ท่านสะดวกแบบไหนนะครับถ้า เช็คแล้วนะครับ ตั๋วราชการนะครับมีราคาที่สูงนะครับแล้วท่านก็ไม่จำเป็นที่อยากจะใช้สิทธิพิเศษในการ เปลี่ยนแปลงวันเดินทางหรือว่าน้ำหนักหรือว่าอยากได้เลือกที่นั่งอะไรเงี้ยครับผมก็แนะนำว่าซื้อตั๋ว เป็น ชนิดแบบบุคคลธรรมดาก็ได้นะครับแต่ถ้าวันไหนนะฮะท่านต้องการอยากจะเดินทางมีน้ำหนัก อาจจะไม่มั่นใจในการว่าเดินทางแล้วอาจจะมีการเลื่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมก็แนะนำเป็นตั๋วราชการอยู่กับความสะดวกของ แต่ละท่านเลยนะครับแต่อันนี้นะครับมี ไว้นะฮะอธิบาย เผื่อไว้นะครับเผื่อท่านจะได้ใช้นะครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับที่สามารถจะใช้ได้เนาะผมกลับไปที่ ตั๋วแอร์เอเชียนะครับ หลักๆเลยนะครับเวลาเราจะจองตั๋วแอร์เอเชียเนี่ยนะครับหรือว่าตั๋วทุกสายการบินนะครับ ปัจจัยแรกเลยนะฮะคือเราจะดูที่ราคาถูกไหมครับทุกคนจะดูที่ราคาว่าราคาของแต่ละวันที่เราจะเดินทาง เป็นยังไงบ้างเปรียบเทียบกัน ดังนั้นตัวนี้นะครับผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าตั๋วธรรมดากับตั๋วราชการเนี่ย เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยซื้อแบบไหนคุ้มกว่ากันตอนนี้ ผมเข้ามาหน้าล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะลองจองตั๋วดูนะครับตั๋วธรรมดานะฮะท่านว่าตั๋วธรรมดาราคาเท่าไหร่ตั๋วราชการราคาเท่าไหร่นะครับ จะได้เห็นความแตกต่างนะครับเอาเป็นไกลๆเลยเอาวันที่13แล้วกันนะครับ13ดอนเมืองเชียงใหม่นะครับสายการบินแอร์เอเชียนะครับเอาขาเดียวแล้วกันเนาะวิเคราะห์ออกมาโอเคครับนี่นะครับผมเปิดมา เป็นวันที่ 13 พฤศจิกายนนะครับ เส้นทางดูง่ายๆก็คือเอาบรรทัดแรกเลยนะครับ flight จากดอนเมืองไปเชียงใหม่นะครับ flight ตี 5:25 นาทีนะครับน้ำหนักกระเป๋า 7 กิโลอันนี้ถือขึ้นเครื่องนะครับไม่ได้โหลดนะครับ ราคาตั๋ว 2330 นะครับต่อ 1 ท่านนะครับราคานี้ยังไม่รวม ภาษีนะครับถ้าท่านอยากทราบราคานะครับต้องกดเข้าไปที่ ตรง select นี้นะฮะเขาจะขึ้นราคาให้นะครับ สักครู่นะครับนี่นะฮะรวมแล้วจะเป็น 2,993 บาท นี่คืออะไรครับนี่คือตั๋วธรรมดานะครับบุคคลธรรมดาที่ ใครซื้อก็ได้ อันนี้ราคาตั๋วอย่างเดียว 2,993 บาทนะครับเกือบ 94 บาทนะครับอันนี้คือหากท่านมีกระเป๋าท่านต้องไปซื้อเพิ่มนะฮะที่นั่งด้านหน้าเป็น premium hot seat นะครับก็จะต้องชำระเงินเพิ่มนะครับ อยากทานอาหารท่านก็ต้องชำระเงินเพิ่มนะฮะ มีอุปกรณ์กีฬาอย่าง จักรยานหรือว่าถุงกอล์ฟท่านก็ต้องชำระเงินเพิ่มอีกนะครับ รวมๆแล้วนะครับก็ น่าจะมากกว่า 3,000 บาทแน่นอนนะครับดังนั้นนะครับ อันนี้คือตั๋วธรรมดานะครับตั๋วราชการเนี่ยเขาจะมีราคาเดียวนะครับจะไม่มีหลายราคา จะมีราคาเดียวอย่างเช่นเส้นทางที่เราเพิ่ง เสิร์ชไปนะครับก็คือดอนเมืองนะครับไปเชียงใหม่นะครับวันปกติธรรมดานะครับตั๋วราชการนะครับอยู่ที่ราคา 3,000 กับอีก 40 บาท ถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์จะอยู่ที่ 4,360 บาทนะครับ ราคานี้รวมทุกอย่าง เป็นสิทธิพิเศษของราชการนะได้กระเป๋านะครับโหลดใต้ท้องเครื่อง 40 กิโลนะครับได้ที่นั่ง hot seat นะครับพรีเมียมนะครับด้านหน้านะครับ ผมเคยเช็คนะครับแถวแรกนะครับที่จะนั่ง 1A เนี่ยนะฮะ ราคาต้องมี 500 ขึ้นไปนะครับ มีอาหารร้อนบนเครื่องด้วยนะครับ มีโหลดอุปกรณ์กีฬานะครับ20 กิโลนะครับ สะสมคะแนน Big Point ได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ ราชการท่านไหนนะครับที่อยากจะให้ มีผู้ติดตามนะครับบางท่านอาจจะ ไม่มีบัตรราชการนะครับก็สามารถติดตามไปได้นะครับ แอร์เอเชียเขาให้สิทธิ์ผู้ติดตาม2ท่านนะครับที่จะเดินทางไปด้วยกันได้นะครับไปและกลับต้องเป็นวันเดียวกันนะครับถึงจะใช้สิทธิ์ผู้ติดตามได้นะครับและที่สำคัญครับตั๋วราชการแอร์เอเชียนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงวันเดินทางได้นะฮะ เงื่อนไขเขาจะมีอย่างนี้ครับ เปลี่ยนครั้งแรกนะฮะหมายถึงว่าถ้าจะเปลี่ยนนะครับถ้าท่านแจ้งเปลี่ยนก่อน 24 ชั่วโมงก่อน flight บินที่ท่านซื้อนะครับอย่างเช่นท่านซื้อวันที่ 13 เดินทางวันที่ 13 ตอนตี 5 ใช่ไหมครับ ถ้าแจ้งเปลี่ยนก่อน24 ชั่วโมงนี่นะครับนับถอยหลังไปนะครับถ้าเราแจ้งเลื่อนก่อนนะฮะ สายการบินแอร์เอเชียเขาเลื่อนให้ฟรีนะครับเลื่อนยังไงถ้าท่านซื้อนะครับตั๋วราชการนี้นะครับจะไม่มีขายบนหน้าเว็บไซต์นะครับ เขาเรียกอะไรนะเว็บของ Traveloka เว็บของ เอเจนต์ที่ขายอยู่บนออนไลน์เนี่ยนะครับ booking.com อย่างนี้นะครับจะไม่มีนะฮะท่านสามารถซื้อตั๋วราชการได้ที่ เอเจนซี่ที่ได้รับแต่งตั้งนะครับให้ขายเท่านั้นนะครับซึ่ง อยู่ ในประเทศไทยนะครับ น่าจะมีไม่เยอะนะครับเขาจะมี list รายชื่อให้อยู่นะครับสามารถ ติดต่อสอบถามได้นะครับ และอีกหนึ่งที่คือที่สนามบินนะครับ แต่ผมแนะนำอย่างนี้ครับแนะนำให้ซื้อผ่านเอเจนซี่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเอเจนซี่เขาจะเปิดบริการตลอดถ้าท่านรู้จักเอเจนซี่ไหนที่เขาดูแลท่านได้นะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์เขาก็ทำงานนะฮะท่านอยากเปลี่ยน flight ท่านอยากซื้อตั๋วท่านอยากเลื่อน flight ท่านอยาก เลือกที่นั่งทำอะไรก็แจ้งเขาได้เลยนะครับสามารถทำได้เลยเนาะโอเคต่อไปนะครับถ้าท่านเลื่อน ภายใน24 ชั่วโมงอย่างเช่นถ้าท่านเดินทาง13 พฤศจิกายนนะครับท่านไปแจ้ง เลื่อนเอ้ยเพิ่งทราบว่าฉันจะต้องเลื่อนนะต้องเลื่อนเดินทาง ก่อน24 ชั่วโมงก่อน24 ชั่วโมงนะฮะก่อนเดินทางนี่นะครับท่านจะเสียค่าเลื่อนอยู่850 บาทนะครับ ผมถามว่าแพงหรือเปล่าครับไม่แพงครับเพราะว่าอะไรถ้าเป็นตั๋วธรรมดานะฮะบุคคลธรรมดาท่านเลื่อนไม่ได้นะครับท่านต้องทิ้งเลย แต่นี่เสีย800ท่านสามารถเก็บตั๋วไว้ใช้ได้อีก1 ปีเมื่อไหร่จะเดินทางก็ใช้ได้ครับผมว่าคุ้มมากนะครับ ข้อ3นะครับหากท่าน แจ้งเลื่อนน้อยกว่า4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงคือเอ้ยไฟล์จะออกแล้วอยากจะเลื่อนเดินทาง เลยสมมุติว่าเราซื้อไว้ไฟล์เย็น 6 โมงเย็นเอ้า ประมาณบ่าย 2เอ้ยฉันอยากจะเดินทาง ไฟล์บ่าย 2นี้แหละฉันไม่อยากไปรอ 6 โมงเย็นถ้าท่านอยู่ที่สนามบินท่านไปแจ้งที่เคาน์เตอร์แอร์เอเชียนะครับเขาจะเลื่อนให้ท่านฟรีนะครับขอให้มีที่นั่งนะครับแต่นะครับ เงื่อนไขเดียวคือท่านอาจจะไม่ได้นั่ง hot seat ด้านหน้านะครับเพราะว่า พอ flight ใกล้จะเต็มเนี่ยที่นั่งด้านหน้าอาจจะเต็มท่านก็อาจจะได้นั่งชั้นธรรมดามาหรือถ้าว่างเขาก็จัดให้ท่านนั่งได้เป็นชั้น ทัด hot seat ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็อยู่ที่หน้างานนะครับว่าวันนั้น flight จะเต็มหรือไม่เต็มนะครับก็แนะนำอย่างนี้ดีกว่า เห็นไหมครับว่า1เนี่ย ราคาไม่ได้ต่างกันนะครับ ถ้ารวมกระเป๋าน้ำหนักนะฮะที่นั่งนะครับอาหารนะครับ แล้วก็เลื่อนตั๋วฟรีด้วยเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าตั๋วราชการเนี่ยประหยัดกว่าตั๋วธรรมดาเยอะมากเลยนะฮะ นี่ยังไม่เห็นส่วนยังไม่เห็นความต่างมากนะครับแต่ผมจะแจ้งอย่างนี้ครับอันนี้เนี่ยผมดูณวันนี้นะฮะวันที่2นะครับเดือนกันยานะฮะราคายังเท่านี้แล้วนะครับตั๋วธรรมดานี่ยัง 3,200 แล้วนะฮะ ถ้าใกล้วันเดินทางเข้าไป อย่างเช่นถ้าประมาณถ้าเราเริ่มเราจะดูวันที่13ใช่ไหมครับเมื่อกี้13พฤศจิกายนนะฮะถ้าท่านไปซื้อตั๋ววันที่10พฤศจิกายนนี่นะครับถ้าไปซื้อตั๋ว2วัน3วันก่อนเดินทางรับรองท่านไม่ได้ราคานี้แน่นอนนะฮะถ้าเป็นตั๋วธรรมดานะครับ ไม่ได้ราคา 3,200 แน่นอนนะฮะ เนี่ยฮะไม่ได้ราคานี้แน่นอนนะครับ ตั๋วราชการถ้าท่านซื้อณวันใกล้เดินทางนะครับยังไงก็ยังอยู่ราคาเดิมครับกับ ภูเก็ตนะฮะราคาตั๋วราชการเขาจะเท่ากันนะครับเชียงใหม่จะอยู่ที่ 3,040 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์จะอยู่ที่ 4,360 นะครับผมจะยกตัวอย่างของวันหยุดนักขัตฤกษ์ให้ดูนะครับ ถ้าเป็นเชียงใหม่นะครับ ผมเห็นว่าวันที่ ไม่แน่ใจนะเห็นตัวนี้นะครับวันที่15 November นะครับนี่ตั๋วนี่ธรรมดานี่ 5,000 นะฮะ ที่เขาโชว์อยู่หน้าเว็บนะครับเดี๋ยวลองกดเข้าไปดูนิดนึง นี่ครับตั๋วธรรมดานะฮะ บ่าย 3:45 ครับอยู่ที่ 5,578 บาท กดเข้าไป รวมภาษีแล้วน่าจะ 6,000 กว่าครับนี่ฮะ 6,290 บาทขาเดียวนะครับ ดอนเมืองเชียงใหม่นะครับแต่ถ้าเป็นราชการนะครับผมคิดว่าวันที่ 15 นี้นะครับน่าจะเป็นวันหยุดนะฮะแต่ถ้าตั๋วราชการท่านซื้อได้แค่ 4,360 ต่างกันเกือบ 2,000 นะครับ แล้วก็ได้กระเป๋าด้วยนะครับ 6,000 นี่ยังไม่ได้อะไรเลยนะฮะ ผมว่ายังไงก่อนเดินทางนะครับเช็คดูดีๆฮะ เปรียบเทียบก่อนที่จะซื้อนะครับหากท่านใดมีสิทธิ์ราชการนะครับแนะนำให้ดูก่อน ตรวจก่อน โทรมาถามก่อนก็ได้นะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับเพราะว่า ถ้าเราสามารถเลือกได้เราก็อยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเผื่อฉุกเฉินยังไงเรายังเปลี่ยนไฟลท์เปลี่ยนวันเดินทางได้เนาะโอเค ถ้าผมอธิบายอย่างนี้ท่านคงจะเข้าใจไม่มากก็น้อยนะครับท่านใดนะครับมีคำถามนะฮะไม่แน่ใจอยากจะเช็คเวลาเช็คราคาตั๋วราชการกับตั๋วธรรมดาเนี่ยมันต่างกันยังไง ทักมาได้นะครับของเราเป็นบริษัท เอเจนซี่นะครับตั๋วเครื่องบินที่ได้รับแต่งตั้งอย่างเป็นทางการนะครับของทุกสายการบินเลยนะครับเรามีทั้งตั๋วราชการตั๋ว corporate นะครับหรือว่าตั๋วบุคคลธรรมดานะครับสามารถทักมาถามได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่าครับสอบถามได้นะฮะเรายินดีให้ความรู้กับทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ด้านล่างไว้นะครับในคอมเมนต์นะฮะหากท่านใดอยากจะสอบถามเรื่องใดแจ้งมานะครับน้องแอดมินเขาทำงานทุกวันนะครับจันทร์ ถึงอาทิตย์เลยนะครับทุกวัน 8 โมงครึ่งนะครับถึง5 โมงเย็นนะครับหากท่านไหนทักมาหลังจากเลิกงานเนี่ยตื่นเช้ามาเดี๋ยวน้องเขาจะมารีบตอบให้นะครับโอเค อีกอย่างครับตั๋วราชการ อย่าลืมนะฮะท่านจะได้ priority lane ด้วยนะครับไปเช็คอินเนี่ยเขาจะให้เช็คอินก่อนนะครับไม่ต้องไปต่อคิวด้วยนะครับคล้ายๆกับพรมแดงนะฮะเดินเข้าไปแบบแหมหรูหรามากครับ ยังไงแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
Can we walk away in the setting sun? When the race is done, I see no smile, no smile. Nothing left to say.
I guess nobody really won when the race is done. I see no smile, no smile. Trying to shake all the memories, now the enemies from a place that we both wanna leave. Now we don't really wanna feel. Did we hold on for too long? Could you tell me, babe, what went wrong? But now we're free, yeah, indeed. Can we walk away in the setting sun? Where the race is done, I see no smile, no smile, nothing left to say. I guess nobody really won when the race is done.